ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC ไว้ทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนไม่ว่าเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะกระผมแหลมสิงห์ก็มาพร้อมกับกิจใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เลยครับสดๆร้อนๆครับผมกับกิจที่ชื่อว่า Footyverse ไม่รู้ว่าแปลเป็นภาษาไทยมันคือกิจอะไร Footyverse กิจนี้นะครับเป็นกิจที่ต้องบอกว่ามีหลายอย่างผสมประสานกันเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นการที่นักเตะสลับตำแหน่ง นะครับเนี่ย ก็คือ ตัวที่มันชื่อว่าโคเลอร์ นะครับ สลับตำแหน่ง จากกองหน้าไปเป็นผู้รักษาประตูซึ่งมันกดดูตรงไหนอันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่ารูปแบบกิจผมดูแล้วมันยังงงๆยังไงไม่รู้นี่ประตูตัวนี้ครับโคเลอร์นี่ฮะส่วนสูง202เซนนะแต่โดยปกติโคเลอร์มันเป็นหน้าเป้าไงถ้าใครที่งงก็ลองไปดูคลิปที่ผมเล่น นักเตะตัวสูงกับตัวสูงทั้งทีมอะไปดูคลิปนั้นก็ได้ส่วนแคมโปสที่เป็นผู้รักษาประตูนี่ครับรูปเป็นผู้รักษาประตูแต่เอามาเป็นกองหน้าประมาณนั้นกิจนี้ก็มันมีหลากหลายตำแหน่งนะผมก็เลยมองว่ากิจนี้อาจจะแบบไม่รู้ว่าผมยังงงๆอยู่แต่เอาง่ายๆวันนี้เลยนะครับที่แน่ๆเลยกระผม laemsing ก็มาทำการเปิดแพ็ค เพื่อตามล่าไม่ว่าจะเป็นโยฮันครับหรือเดวี่ผมเล็ง2ตัวนี้ไว้แต่ที่มากไปกว่านั้นนะครับผมนะคือผมเล็งตรงตราทีมตรงนี้ครับของ Footyverse เพราะว่าถ้าผมทำตรงนี้ได้ทีมผมจะไป over 120 ในทันทีถ้าเราเก็บถึงเลเวล3ก็บอกเลยว่าได้เพิ่มอีก1 over ครับนะ สวยๆเลยโดยนักเตะที่เข้ามาปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่ามาเยอะพอสมควรนะแต่เอาจริงๆถ้าทำครบสัปดาห์แรกทำได้ไหมผมมองว่าอาจจะทำได้แต่ใช้แพงมากๆผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มอยู่แล้วแหละยังไงก็รอบนี้ผมจะขอไปรอสัปดาห์ที่2นะครับแบบใจเย็นๆหน่อยนะครับเปิดเรื่อยๆแพ็คขายไม่ได้มาเปิดเรื่อยๆนะครับเปิดทุกวันแล้วก็ต้องบอกว่าผมบอกได้เลยนะมีลุ้นที่กุลิตจะมานะครับเพราะรูปโชว์มาขนาดนี้แล้วผมก็เลยมองว่ากุลิตกับชวายสไตเกอร์เนี่ยจะมาอยู่ในกลุ่มนี้ผู้พิทักษ์เหล็กส่วนหน้าเป้าเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นใครผู้บุกเบิกคลาสสิกเนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะเป็นใครแล้วก็อันนี้แบ็คแฮมก็เข้ามาแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งหรืออาจจะเป็นตรงนี้เป็นชวายสไตเกอร์ก็ได้ก็ต้องรอดูเพราะว่าถ้าชวายสไตเกอร์ใช่ไหมก็คือ3ตัวที่เคยอยู่แมนยูตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ก็นั่นแหละวันนี้เราก็จะมาทำการเปิดเพื่อตามล่าหาแต้ม EXP ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะก็โดย point ที่ผมเตรียมมาในวันนี้ผมเตรียมมาอยู่ที่ 11,857 FC Point นะครับในการมาตามล่าในวันนี้นะครับผมนะแต่ก่อนทุกท่านที่จะไปดูก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการดูคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วถ้ากดไลค์กันแล้วเราไปดูการเปิดแพ็คกันเลยครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาจนเกินไปผมไม่ขออะไรเยอะผมขอคลิปนี้ 3,333 ไลค์ขึ้นไปหน่อยถ้าได้ 4,000 จะขอบพระคุณมากๆนะครับแต่ก็เอาแค่หวังแค่ 3,333 ไลค์แล้วกันนะครับมาดูกันครับว่าเราจะเปิดแพ็คไหนกันบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคนดู EA เขาเอามาให้แล้วนะแพ็คนี่ครับ booster เพิ่ม rank Pro นะขอบคุณ EA ครับแต่หัวหมอนะเราอะรวมๆถ้า booster เพิ่ม rank เนี่ย349เนี่ยในราคานี้นะครับโดยปกติเราได้18ตัวเนาะอันนี้คือเหลืออยู่12ตัวครึ่งหายไปก็6ตัว5.5 ตัวแต่ก็ดีละที่มันเอามาขายให้ก็เป็นรายสัปดาห์นะครับอันนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมี149มาหรือเปล่าโดยวันนี้ผมก็จะเปิดทั้งแพ็คนี้ด้วยนะครับเหมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เหมาทั้งหมดของอันนี้เหมือนกันนะครับผมจะเน้นเปิดแค่ของกิจใหม่นะครับฟู้ดเบิร์ดเท่านั้นนะครับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวผมยังไม่เปิดแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้แบบ ลุ้นขนาดนั้นแล้วก็จะมีอีกตรงนึงครับนั่นก็คือในส่วนของแลกเปลี่ยนนะครับผมก็จะทำการแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็น110บวกแล้วก็109บวก5ครั้งอันนี้ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับก็มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะมาลุยกันเลยครับเริ่มเลยเริ่มจากแพ็คที่เบาที่สุดนั่นก็คือแพ็คของ 3,000 FC Point หรือว่า200เอ้ย 3,000 เพชร200 FC Point ครับ40 EXP 40 EXP 40 นี่เท่าไหร่วะ111ไหม111นะอุ้ย อุ้ย อุ้ยวอสวยจัด110ใครวดครับ เฮ้ย เชี่ยโคตรยิ่งใหญ่ โอ้ยิ่งใหญ่จัดขายได้ถามว่าน่าเปิดไหมขายได้เดี๋ยวไว้ก่อนละกันผมว่าขายได้มันไม่รู้ดิแต่ว่าถ้าเปิดตอนนี้แล้วมันออกตัวดีๆก็ล่ำซ้ำนะเดี๋ยวขอเปิดใบนี้กับใบนี้ละกันใบ 1,000 กับใบอันนี้ละกัน ใบที่มันได้ส่วนลดเพราะว่ามันขายไม่ได้ไง เอ้ยมันขายได้ไงผมต้องการตัวที่มันขายไม่ได้เว้ยตอนเนี้ย เราต้องการที่จะดัน EXP เท่านั้น นะครับขอเน้นไปที่ดัน EXP นะฮะ โอ้โหแล้วดูไม่วอล์กเลยเฮีย มันต้องรอวันพรุ่งนี้นะผมบอกให้ถ้าพรุ่งนี้คือ บอกจากใจเลยพรุ่งนี้แพ็คดีๆมันเข้านั่นไง 8,000 point ครับพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้ นะครับแพ็คอันนี้มันยังเกลือๆอยู่ แล้วก็มาที่ใบ500 FC point ครับเด้งเท่าไหร่ โอ้โห เด้ง20ตรง rate ปะเนี่ย ผมว่าน่าจะตรง rate นะ ตรงเลด GK กูแต่วอล์กสวยจริง ซีดาน กูแต่วอล์กสวยจัดคนดู ฮึบโอ้โหขึ้นมา40 over 110ครับ จะมีวาสนาได้เห็นโยฮันโคงันครับจากแพ็คไหมเนาะ อังกฤษฟอเรส จิบไว้ และมาที่ใบนี้เลยมาครับ 6% จัดไปเด้ง 40 ตรงเลทคนดู โอ้โหตรงเลทมารัวจัด สเปน GK อูนายซิมอนเหรอใช่ไหม อูนายซิมอนครับ โอ้โห ตรงเลทรัวๆเลยว่ะจัดให้ว่ะ เด้งเท่าไหร่อุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่ ฮะ ไม่บวกเลยอุ้ย40นะเด้ง40นะ ตอนนี้คือเราต้องมาตื่นเต้นกับการที่เราเปิดแล้วมัน EXP ขึ้นแล้วอ่ะทุกคนคิดดูดิณตอนนี้เราอ่ะ CM ใครวะ ฮอยรุน ขอ 10P 1P แล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คใหญ่กันเลยครับ หุย มาป่ะ ผมว่าต้องมีตัว112สักตัว ทุกคนทายกันมาว่าในนี้จะมี112ไหม ผมว่ามี112หนึ่งตัวผมว่ามี112หนึ่งตัวว่ะเชื่อผมป่ะไป เพราะว่าเราเปิด 10 ทีแต่มันเด้งขึ้นมาเป็น270อ่ะ น่าจะมีแหละ ST ค่ะไม่มีว่ะ110คิเก้กาเซีย มาพร้อมกับไคเวิร์ดผมว่าต้องมีตัว112สักตัว โอ้ ไม่มาบอกคนดูอ่ะมาที่ใบนี้เลยครับต้องบอกว่าเป็นใบที่ได้ลุ้นที่สุดละที่เราใกล้เคียงที่สุดละดูนักเตะมันยังแบบไม่โหลดเลยครับ ฮึบอุ้ย270เป็น300กว่า มาป่ะ มาเถอะมาเถอะขอร้อง มาเถอะ อิตาลี CDM ใครวะ กัตตูโซ ครับ โอ้โหมาเพราะว่าไคเวิร์ดโอ้โหตัวซ้ำโอ้โหเราได้ตัวซ้ำครับแสดงว่าเมื่อกี้เด้งแค่ไคเวิร์ดตัวเดียว What the fuck โอ้โหคนดูไป โอ้โห ไม่มันหมานหน่อยเฮียหน่อยอ่ะ ST ตำนานเคสโป111ครับ112ยังไม่มาเลยว่ะ โอ้โหมาพร้อมกับกีเก้ตัวซ้ำอีกแล้วโอ้โหแสดงว่าตอนนี้คือ เราได้มา19ตัวแล้วครับตัว top ยังไม่เห็นสักตัวเลยคนดู มาที่ในของขายดีที่สุดครับ35 179และ349ครับเดี๋ยวขอตัดตังค์สักครู่ครับผม มาหน่อยมาหน่อยเฟอร์ดินานเด้งโอ้โหไม่เด้งข้ามได้เลยถ้าไม่เด้งผมไม่ลุ้นไม่เด้งคือเราไม่ต้องลุ้นครับต้อง EXP เด้งเท่านั้นไม่เด้งผมไม่กดดูเด้งไหมเด้งไหม เด้ง10เอ้ยเด้ง60ใช่ป่าวะ เมื่อกี้มัน390ใช่ไหมแล้วก็เป็น450ถึง450ก็แสดงว่า60ใช่ป่ะ ใช่แหละ CAM เลเวอร์คูเซ่น111กิเมาโดวัตตับฟัก กิเมาโด CAM ฮะ กิเมาโด มันสลับตำแหน่งไงครับเนี่ยมันเป็นมิติ warp ไง warp สลับตำแหน่งไง และมาที่ใบ349ครับขอสักใบเหอะ จริงๆเด้งเด้ง60 60เด้ง60แต่ดีละที่เราไม่ได้ตัวซ้ำครับดีแล้วที่เราไม่ได้ตัวซ้ำ แต่ตัวพวกนี้ต้องย่อยทั้งหมดครับ ใครวะ ปีเตอร์เขา และส่วนสูงดีด้วยนะปีเตอร์เขาอ่ะ201อ่ะ กองหลังอ่ะใครที่กำลังหากองหลังอยู่เอาไปใช้ได้นะปีเตอร์เขา โอเค เรียบร้อยละตอนนี้คือเราเปิดแพ็คพวกนี้ไปหมดแล้วนะทีนี้เรามาดูการแลกเปลี่ยนกันครับมาแลกเปลี่ยนก็เริ่มที่ใบ109ก่อนเลยพวกนี้ผมจะกดเพิ่มด่วนเลยนะ มา ย่อยไปเลยครับเพราะว่าตัวไหนที่เรามีแล้วเรากดย่อยได้นะครับไม่จำเป็นต้อง มีนักเตะก็ได้ครับนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม40นะ40นะ ใครวะ แคมโปส แต่ถ้าเอาตามตรงนะเราเอาพวกนี้ไปย่อยเป็นตัวมันก็จะไม่ดีกว่าหรอ ผมว่าเราเปิดแค่110ดีกว่าเพราะว่าผมลืมไปเราต้องไปเอาไปย่อยเป็นตัวครับผมต้องเอาไปย่อยเป็นอะไร พวกนี้เราก็ชิวๆอยู่แล้วครับมาใบ110ได้2ครั้งครับ ขึ้นมา40ตรงเลทครับ อย่างนี้คือตรงเลทครับ อย่างนี้คือตรงเลทครับ CAM ใครอะ โอเค โอ้โหอันนี้ซ้ำ112ไม่เห็นเลยเหรอ อูนายซีมอนครับ เอามาอันนี้ย่อยย่อยย่อยทิ้งทิ้งไป ย่อยย่อยทิ้งทิ้งไปครับ อะไรเราเยอะอะไรเราเยอะย่อยย่อยทิ้งทิ้งไปครับเผื่อมันได้โอ้โหก็ได้ตัวละ10อ่ะ ได้ตัวละ10อ่ะแต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมผมมองว่ามันก็ช่วยประหยัดงบเราได้นะครับ อันนี้ใช้111เลยเหรออ่ะ111ก็ใช้ครับเหลือเยอะอยู่แล้ว111ผมอ่ะ อยากดู rate ป่ะโอ้โหแล้ว EA ไม่ให้ดู rate ด้วยดูความหัวหมอของมันครับมันไม่ให้เราดู rate ด้วยนะ rate อ่ะมันไม่ให้เราดูเลยนะ ว่า rate เป็นยังไงอ่ะ โคตรหัวหมออ่ะฮอยลุน น่าจะเรียบร้อยแล้วว่ะคนดู ผมว่าเราต้องไปเปิดแค่แพ็คนั้นเราละมาเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ถ้าผมย่อยอะไรผมจะมีอยู่เท่าไหร่มาดูกัน ผมย่อยทิ้งทั้งหมดเลยนะครับถ้าตัวไหนมันไม่ได้อยู่แบบ ตัวที่ผมต้องใช้อยู่ละ 1,300 ทำไมเยอะจังวะ เฮ้ยทำไมเยอะจังอ่ะ ทำไมเยอะจังผมเปิดยังไม่เยอะนะ ดวงเรามาเหรอเพิ่มมา10เพิ่มมา10เอ้ย113 113 100% ถ้าไม่ใช่เรียกผมว่าหมาได้เลย113แต่อยู่ที่ว่าจะเป็นใครเดวี่ก็ได้โยฮันครับก็ดีพร้อมแล้วไป มาแน่อันนี้ผมรู้แน่นอนว่า คีเอลินี่ครับ ตัวที่ผมพูดไว้ไม่ตรง มาเป็นคีเอลินี่ครับทุกคนโอ้โห นี่ฮะเห็นว่า เป็นคีเอลินี่ฮะ แต่ถ้าถามว่าน่าใช้ไหม บอกยากว่ะแต่มันก็ใช้ได้อยู่นะถ้าเอาตามตรงอ่ะขออีกดิขอเหลือ 25,000 point มา เด้งไปเยอะๆลูกพ่อโอ้โห เด้งขึ้น20ขอแค่เด้งก็พอขอแค่เด้งก็พอ เด้งขึ้น50ครับ 50ตัวไหน อิตาลีอีกแล้วว่า CB มิลาโน แก๊ปเบียร์จักใครก็ไม่รู้ มาทีสุดท้ายครับทีสุดท้าย โอ้เรียบร้อย รู้เรื่องเด้ง10เองครับ โอเคแต่อย่างน้อยครับถือว่าเราได้คิเอรินี่ครับเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ทำ combo ก็ได้เก็บไว้ทำ combo ได้เก็บไว้ทำ combo ได้ เก็บไว้ทำ combo คอมจอย3ตัวได้ครับเดี๋ยวเราค่อยเปิดผนึกกัน เล่นเกมนึกว่าเกมวางแผนตอนนี้ ชิบหาย โอเค 1,600 เรียบร้อยครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ตาทีมของเรา มาถึงเลเวล2แล้วแล้วก็ EXP อีก380ถ้าเราแลกโยฮันคัพมาแต่ตัวที่ผมเล็งไว้นะโยฮันคัพกับเดวี่ในสัปดาห์แรกเพราะว่าน่าเป็นตัวเจ็บจบเลยนะครับผมเล็ง2ตัวนี้ไว้ถ้าผมได้2ตัวนี้มาก็จะเป็น500กว่าแต่ในระหว่างการเปิดระหว่างทางอ่ะผมกล้าพูดได้เลยว่ามีโอกาสที่เราจะได้ตัวอื่นด้วยแหละนะครับเพราะสัปดาห์แรกนักเตะมันเยอะครับไม่ใช่น้อยๆนะนักเตะนี่ดูดิ นักเตะเยอะอยู่นะครับ โอเค มา เดี๋ยวขอกดรับรางวัลก่อน เป็นเพชรครับ แต่เอาจริงเราก็เอาเพชรไปเปิดได้อีกนี่หว่า เดี๋ยวขอเอาเพชรเปิดหน่อยดีกว่ามาขอเอาเพชรเปิดสัก10ทีมา 25,000 เพชรครับ อีกสักทีนึงไป ไม่เด้งเลย โอ้จบแล้ว โอ้แล้วมาครับที่หน้าของแกโรรี่ครับผมมา โยนครับเนาะจัดไป480ก็แทบจะบอกว่าเรารวมๆมา1,000 กว่า EXP แล้วนะได้1,000 EXP แล้วครับ โยฮันครับ มาว่ะ รู้เรื่อง อย่างนี้คืออะไรคือรู้เรื่องนะครับหวานเจี๊ยบเรียบร้อยครับคนดูโยฮันคลอยโยฮันครับนะครับเรียบร้อยครับผมโยฮันครับของเราแลกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการฝึกเข้าไปเลยเดี๋ยวทำการฝึกเข้าไปเลยไป โอเค แล้วก็โยกค่าพลังครับตัวที่เราไม่ได้ใช้ อันนี้คือค่าพลังเทน30ที่แบบยังไม่ได้ตีเม็ดครับคนดู162 166 155 175 115ก็ต้องบอกว่า น่าเล่นนะครับสำหรับโยฮันครับก็เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะเท่านี้นะครับกับการล่าโยฮันครับนะครับผมก็ได้คิเอลินี่มา1ตัวพร้อมกับตราทีมของผมที่ได้เพิ่มมาถึงเลเวล2กับ 480 EXP นะครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมก็รอแพ็คเข้ามาเรื่อยๆแหละผมมองว่า4อีก 25,000 point เนี้ยยังไงก็หมดนะครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้แพ็ค 8,000 เข้าแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยจะมีแพ็ค 5,000 เข้าแล้วแพ็ค 5,000 มันจะน่าเปิดกว่าเดิมครับเพราะว่ามันจะลุ้นใบ 110 ถึง 113 แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยที่แพ็ค 8,000 เข้าจะลุ้น 111 ถึง 113 นะครับแค่3 over เพียงเท่านั้นเพราะนั้นใครที่รอซื้อไม่ว่าจะเป็นโยนคงโยนครับเนี่ยอย่าเพิ่งซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้นักเตะราคาอาจจะลงได้เพราะว่าแพ็ค rate ดีๆเข้านะครับโอกาสที่ได้ 113 ถึง 14% เลยคนดูเพราะฉะนั้นรอวันพรุ่งนี้กันนะครับก็สำหรับวันนี้กราบผมแหลมสิงห์กราบลาเพียงนี้ครับขอบคุณทุกท่านมากที่ได้ชมจบนะครับสำหรับใครที่ดูจนจะจบแล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด sub ก็ฝากกดไลค์กด sub กดทุกๆอย่างให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้กระผมแหลมสิงห์กราบลาเพียงนี้ครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบครับขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.